ไม่ถูกหวยเลยตั้งนะโมสามจบค่ะ ทุกครั้งที่คุณตั้งนะโมสามจบนะคะ จิตของคุณจะนิ่งค่ะ จิตคนเรานะคะเขาจะซนเหมือนเด็กค่ะ เขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้สิ่งที่เราขอ สิ่งที่เราอยากได้ไม่ค่อยเห็นผลค่ะ เมื่อไหร่ที่เราตั้งนะโมสามจบนะคะ จิตของเราจะนิ่งค่ะ เพราะเป็นความคุ้นชินค่ะ ที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะคะ ทุกครั้งนะคะที่เราตั้งนะโมสามจบนะคะ จิตของเราจะนิ่ง เมื่อตอนนั้นแหละค่ะ ตอนที่จิตของเรานิ่งนะคะ ให้เราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลนะคะ ว่าเราอยากมีโชคลาภอยากมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินการงานเข้ามานะคะ ตั้งนะโมสามจบ แล้วตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ เป็นผู้ให้ก่อนแล้วค่อยรับนะคะ เมื่อเราให้บุญกุศลที่เราได้สร้างได้สะสมมาแล้วนะคะ จิตของเราจะรู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคะ จิตก็คือความรู้สึกหรือที่หลายคนเรียกว่าจิตใต้สำนึกนั่นแหละค่ะ จิตใต้สำนึกนี่สำคัญมากๆนะคะ เขาจะไปจูนไปเชื่อมไปต่อกับของมงคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสำหรับใครที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปแล้วนะคะ พินจะมีเคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิดง่ายๆ สบายๆใช้เคล็ดลับตามที่พินจะส่งให้เลยนะคะ ใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีนะคะ ตั้งจิตบอกกล่าวขอในเรื่องของโชคลาภค่ะ อยากได้โชคลาภก็ขอในเรื่องของโชคลาภแต่อย่าลืมนะคะของมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอในเรื่องของโชคลาภต้องมีพุทธคุณหนุนในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ อย่างเช่นยันพลังตัวเลขชุด 6395 นี้ก็จะหนุนในเรื่องของโชคลาภนะคะ ยันเศรษฐีนี้จะหนุนโชคลาภณเมตตาแล้วก็ในเรื่องของการเงิน นอกจากนั้นพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านนี้ก็หนุนเงินก้อนใหญ่หนุนในเรื่องของโชคลาภใครที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของพื้นดวงนะคะ สังเกตโอกาสช่องทางยังไม่เปิดนะคะ ลองใช้ของมงคลที่มีพุทธคุณในเรื่องของแคล้วคลาดค่ะ เพราะบางทีบางครั้งนะคะ เราไม่รู้ว่าที่เราติดติดขัดขัดเพราะอะไรนะคะสำหรับในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขพินจะมียันนำโชค ซึ่งเป็นยันที่นำพาแต่ความโชคดีมาให้ใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ ใครสนใจกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ 999 บาทนะคะพินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินจะส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ